せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่ยี่สิบสอง หิมะยังตกอยู่ สามีไม่อยากให้ภรรยาเดินทางลำบากช่วงนี้ ชายหนุ่มที่โดนดุเอ่ยเสียงเบา ดวงตาสีอำพันสลดลงเล็กน้อย ฟังเหตุผลของอีกฝ่าย นางก็อดใจอ่อนไม่ได้ มือเรียวบีบแก้มเขาแรงๆ ทีแบบนี้ล่ะเป็นห่วง แล้วเมื่อคืนใครมันกินไม่หยุด อุตส่าห์บอกแล้วว่าให้กินนิดเดียว สามีผิดไปแล้ว แขนแกร่งกอดรัดร่างบาง ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงออดอ้อนเอาใจ ไปเสี่ยเหมยไม่อยากหลงกลคนเจ้าเล่ห์ หันกลับไปมองหน้าสามี หิมะเริ่มหยุดตกแล้ว เช่นนั้นเราเดินทางกันเลยก็ดี ภรรยาอยากเห็นบ้านของท่าน ไม่ใช่บ้านของสามี บ้านของเรา ชายหนุ่มเอ่ยแก้ ไปเสี่ยเหมยยิ้มกว้างพลางพยักหน้า นั่นสินะ อยากเห็นบ้านของเราแล้วสิ หลังจากกำหนดวันเดินทาง ไปเสี่ยเหมยก็มอบหน้าที่ดูแลเรือนแก่ลุงเฟิงและภรรยา ของส่วนใหญ่นางยังคงเก็บไว้ที่นี่ นำไปแค่ของที่จำเป็นและสินเดิมติดตัว นางตั้งใจเก็บบ้านบรรพบุรุษให้เป็นบ้านพัก เวลาพวกนางเดินทางมาแคว้นหนาน อีกทั้งสามียังบอกว่าจะส่งคนของหุบเขามาคอยดูแลให้ด้วย แบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้ว เมื่อถึงวันเดินทาง ไปเจียเหมยก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับรถม้าที่สามีเตรียมให้ เพราะขนาดที่ใหญ่กว่ารถม้าทั่วไป จนเกือบเท่าหนึ่งห้อง ทั้งยังพ่วงกับม้าตัวใหญ่แข็งแรงถึงแปดตัว พื้นห้องโดยสารปูรองด้วยผ้าหนานุ่มจนเต็ม รองทับอีกชั้นด้วยแผ่นขนสัตว์ผืนใหญ่ ผนังรอบด้านและเพดาน บุฝ้ายหนานุ่มเพื่อกักเก็บความอบอุ่น ภายในยังมีหมอนอิงมากมายกองอยู่มุมหนึ่งสำหรับนอนพักผ่อน อีกมุมมีโต๊ะเตี้ยสำหรับดื่มน้ำชาตั้งอยู่ มีมุมสำหรับแต่งตัวโดยเฉพาะ หีบเสื้อผ้าเครื่องประดับบางส่วนวางอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วไปเสี่ยเหมยไม่รู้สึกว่าตนกำลังจะเดินทางเลยสักนิด เหมือนกำลังเปลี่ยนที่พักผ่อนมากกว่า เห็นสามีเตรียมเพื่อนางขนาดนี้ หญิงสาวก็อดดีใจไม่ได้ มองใบหน้าหล่อเหลาที่จ้องตนเองราวกับรอรับคำชมเชย ไปเสวี่ยเหมยเลยกวักเรียกอีกฝ่ายก้มลงมา แล้วเขย่งเท้าขึ้นไปจุ๊บปากเบาๆ โดยไม่สนใจเหล่าคนที่ยืนไร้ตัวตนอยู่ด้านล่าง จากนั้นสามีภรรยาก็อยู่ด้วยกันบนรถม้า อาจิงอยู่บนรถม้าคันเล็กด้านหลัง ส่วนคนสนิททั้งสองไม่ชอบอุดอู้ในรถ จึงขี่ม้าประกบรถม้าคันใหญ่ ไปเสี่ยเหมยมองทัศนียภาพด้วยความสนใจ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้ว นางก็ไม่เคยไปเยือนแคว้นอู่มาก่อน พอเห็นแต่ละเมืองที่รถม้าเคลื่อนผ่าน ก็พบว่าบ้านเรือนของที่นี่คล้ายคลึงกับแคว้นหนาน แต่การแต่งกายของผู้คนจะมิดชิดกว่า อาจเพราะเป็นเขตแดนทางเหนือ อากาศจึงเย็นกว่าแคว้นหนานเล็กน้อย เพราะพื้นรถม้านุ่มสบายเกินไป สามีภรรยาจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนพูดคุยกัน ยิ่งอากาศหนาวเย็นด้านนอก ก็ยิ่งพาให้ร่างบางขยับซุกอกสามี ถูไถใบหน้าคลอเคลียราวกับแมวน้อย ตงฟางหงจิ้นถูกความน่ารัก แฝงด้วยความยั่วยวนโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า จนแทบหมดความอดทน วนเวียนฟัดร่างนุ่มนิ่มของภรรยา จนหายใจหอบ นอนจมเบาะนุ่มอย่างหมดแรง กลิ่นอายอบอุ่นหวานล้ำอบอวลไปทั่วห้องโดยสารตลอดการเดินทาง จนในที่สุดเมื่อเดินทางยาวนานถึงสองสัปดาห์ รถม้าก็เคลื่อนเข้าสู่หุบเขาโลหิต หน้าซุ้มประตูใหญ่สีขาว สลักลวดลายงดงาม เหล่าคนของสำนักหุบเขาโลหิตต่างยืนเรียงกันเป็นระเบียบ เฝ้ารอประมุขกับนายหญิงที่กำลังเดินทางมาถึง หลังจากได้รับจดหมายตอบกลับในที่สุด หลี่จินก็ดีใจมากจนวิญญาณที่หลุดลอยมาหลายวันกลับคืนร่าง รีบแจ้งให้คนเตรียมการต้อนรับนายท่านและนายหญิง จากนั้นจึงส่งคนไปแจ้งเหล่าผู้อาวุโสเพื่อรับทราบ เหล่าผู้อาวุโสได้ยินข่าวต่างพากันตกใจแทบสิ้นสติ ท่านประมุขผู้ไม่สนใจสตรีมีภรรยาแล้ว เพราะหลี่จินไม่ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับนายหญิงคนใหม่มากนัก เหล่าผู้อาวุโสที่อยากเห็นจึงพากันมายืนรอหน้าประตูใหญ่อย่างพร้อมเพรียง ผู้อาวุโสหลี่ยืนรวมอยู่กับเหล่าผู้อาวุโสคนอื่นๆ แม้ใบหน้าจะเรียบนิ่ง แต่กลับมีร่องรอยความเคร่งเครียดที่ซ่อนไม่มิด เรื่องที่สกุลหลี่พยายามส่งลูกหลานเพื่อแต่งงานกับประมุขหุบเขามาหลายรุ่น ผู้คนในหุบเขาไม่มีใครไม่รู้ หลี่เหยาหลานสาวของตนถูกเลี้ยงมาด้วยความคาดหวังของตระกูลหลี่ ได้รับการอบรมกิริยามารยาท รวมถึงพลังยุทธที่ไม่ธรรมดา เพื่อให้กลายเป็นสตรี ผู้มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนายหญิงแห่งหุบเขาที่สุด กลายเป็นว่าตอนนี้ตำแหน่งที่ตนคาดหวังให้หลานสาวถูกผู้อื่นชิงไปแล้ว จะไม่ให้ผิดหวังเจ็บใจได้อย่างไร รอคอยอยู่พักใหญ่ก็เห็นรถม้าเคลื่อนตัวเข้าสู่หุบเขา สำนักหุบเขาโลหิตตั้งอยู่บนยอดเขา รถม้าจึงมาส่งได้แค่ทางขึ้นเท่านั้น แล้วตงฟางหงจิ้นก็พาภรรยาลงจากรถม้า ด้านล่างทางขึ้นมีคนของหุบเขายืนรออยู่ก่อนแล้ว ท่านประมุข ข้าน้อยเตรียมเกี้ยวไว้แล้ว เชิญนายท่านทั้งสองขอรับ เกี้ยวโดยสารงดงามถูกเตรียมไว้ด้านข้างบันไดใหญ่หน้าหุบเขา เป็นเกี้ยวสำหรับขึ้นไปด้านบน มีกลไกการขับเคลื่อน โดยใช้ปราณเป็นตัวช่วยผลักให้ลอยไปตามรางที่จัดไว้ คนที่ใช้ได้มีแค่แขกของประมุขเท่านั้น ชายหนุ่มประคองภรรยาขึ้นเกี้ยวสีขาวงดงาม ก่อนจะตามเข้าไป อาจิงเข้าไปอีกคนปิดท้าย ส่วนถังซีเห่ากับจางเขอซิงนั้นกระโดดพุ่งตัวขึ้นไปรอด้านบนแล้ว เมื่อผู้โดยสารนั่งเรียบร้อย คนดูแลด้านล่างจึงส่งพลังปราณผลักเกี้ยวขาวให้เคลื่อนตัวไปด้านบนด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ไปเสี่ยเหมยมองทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปตามการเคลื่อนที่ของเกี้ยว ซึ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างประหลาดใจ รู้สึกทึ่งกับความสะดวกสบายตรงหน้า ภรรยาไม่เคยเห็นเกี้ยวเคลื่อนที่ได้เองแบบนี้มาก่อนเลย ตอนกลับมาคราวก่อน สามีสั่งให้คนทำไว้เพื่อภรรยาโดยเฉพาะ ครั้นมองท่าทางตื่นเต้นของภรรยา ชายหนุ่มจึงอธิบาย พลางยืดอกเล็กน้อย สามีเก่งที่สุด หญิงสาวเอ่ยเสียงสดใสอย่างเอาใจ เพื่อภรรยา สามีทำได้ทุกอย่าง ตงฟางหงจิ้นมองใบหน้างดงาม ด้วยแววตารักใคร่ ไปเสี่ยเหมยเห็นว่าสามีทำเพื่อตนขนาดนี้ ย่อมรู้สึกซาบซึ้ง ร่างบางซุกกอดคนข้างๆ พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ขอบคุณนะสามี ไม่มีรางวัลหรือ น้ำเสียงทุ้มต่ำแฝงแววเจ้าเล่ห์ มือเล็กพลันทุบลงบนอกกว้างเบาๆ เรียกเสียงหัวเราะจากคนตัวสูง เกรงใจอาจิงคนนี้บ้างเถิด นายท่านทั้งสอง อาจิงที่นั่งไร้ตัวตนตรงมุมหนึ่งปาดน้ำตาในใจ พอเกี้ยวเคลื่อนมาเกือบถึงยอดเขา ไปเสี่ยเหมยก็ต้องอ้าปากตกตะลึงอีกรอบ นางเคยได้ยินเรื่องวังหยกจากปากจางเขอซิงและสามีมาบ้าง ตอนแรกคิดแค่ว่าชิ้นหยกประดับตามประตูหน้าต่าง แต่นี่มันหยกทั้งหลัง เรือนโออาหลังใหญ่สูงเด่นมองเห็นแต่ไกล ทั้งตัวเรือนและหลังคาเป็นสีขาว แม้จะไม่ใสเหมือนหยกเนื้อแก้ว แต่ความแวววาวสะท้อนแสงแดดที่ส่องประกายจนเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์ มองไกลๆตอนแรกนางคิดว่าทาสีขาว แต่นี่มันคือหยกที่ถูกแกะสลักแต่ละส่วน แล้วประกอบกันเป็นเรือนใหญ่ นอกจากเรือนหลักหลังใหญ่ ยังมีเรือนขนาดเล็กลดหลั่นลงมารอบๆอีกหลายหลัง ล้วนทำจากหยกเช่นกัน ไปเสี่ยเหมยกับอาจิงต่างตกใจจนไม่รับรู้สิ่งอื่น รู้ตัวอีกทีเกี้ยวก็พาขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว เมื่อสามีประคองลงจากเกี้ยว ไปเสี่ยเหมยถึงเริ่มได้สติ หญิงสาวเงยหน้ามองสามี เอ่ยถามราวกับไม่อยากเชื่อ สามี มันทำจากหยกจริงๆใช่หรือไม่ ย่อมใช่ งดงามหรือไม่ ชายหนุ่มถามยิ้มยิ้ม ไปเสี่ยเหมยพยักหน้ามองซุ้มประตูหยกขาว พลางเอ่ยอย่างเหม่อลอย งดงามมาก ที่หยกหายากราคาแพง เป็นเพราะพวกท่านเอามาสร้างบ้านหมดสินะ ตงฟางหงจิ้นหัวเราะเบาๆ เมื่อฟังความคิดภรรยา ก่อนโอบประคองพาเดินไปหยุดหน้าซุ้มประตูใหญ่ ด้านในประตูใหญ่นั้น เหล่าผู้อาวุโสและคนของหุบเขาโลหิต ต่างยืนเรียงกันเป็นแถวยาวติดทางเดิน เมื่อเห็นประมุขเดินเข้ามา หลี่จินและคนอื่นๆจึงเอ่ยต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง คารวะท่านประมุขและนายหญิง เหล่าผู้คนที่ค้อมตัวต่ำแอบมองสำรวจนายหญิงคนใหม่ด้วยความสนใจ ร่างกระหงในชุดสีฟ้าสดใส สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินสด ยิ่งขับให้ผิวดูขาวผ่อง ใบหน้างดงามอิ่มเอิบ แต่งแต้มอย่างพอดี ประกอบกับดวงตากลมเชิดดูเย่อหยิ่งเล็กน้อย ท่าเดินของนางดูงามสง่า ราวกับได้รับการอบรมมาอย่างดี แม้ไม่ดูอ่อนหวานไร้เดียงสาตามแบบหญิงสาวที่ผู้คนชมชอบ แต่กลับงดงามเปี่ยมเสน่ห์ และยังดูสง่าน่าเกรงขาม ไปเสวียเหมยแอบสะดุ้งเล็กน้อย กับจำนวนคนมากมายตรงหน้า ทั้งยังเรียกนางว่านายหญิง แม้จะรู้สึกประหม่า แต่ยังคงรักษาท่าทางสง่างามเอาไว้ ใบหน้างดงามแต้มรอยยิ้มบางเบาโดยไม่เอ่ยอะไร ตงฟางหงจิ้นพยักหน้า พลางกวาดตามองทุกคนหนึ่งครั้ง ก่อนจะเอ่ยถามคนสนิทที่ไม่ได้เจอกันหลายวัน เรียบร้อยดีหรือไม่ หลี่จินค้อมตัวเล็กน้อย เอ่ยด้วยท่าทางนุ่มนวล ทุกอย่างเรียบร้อยดีขอรับ อืม ให้ทุกคนแยกย้ายไปเถอะ นายหญิงเดินทางมาเหนื่อยๆ ต้องการการพักผ่อน พอเห็นผู้คนแอบมองภรรยา เขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเล็กน้อย จึงเอ่ยไล่ หลี่จินรับคำสั่งแล้วเดินไปแจ้งเหล่าผู้อาวุโสและคนอื่นๆ ให้แยกย้ายกันไป บางคนยังอยากรู้เรื่องราว มีท่าทีอิดออด สุดท้ายก็ยอมจากไป จนเหลือเพียงพวกเขา ตงฟางหงจิ้นพาภรรยาเดินไปยังตำหนักใหญ่ ระหว่างทางก็พบกับร่างคุ้นเคยกำลังเดินมาทางนี้ ประมุขน้อย เสียงขัดจังหวะดังขึ้นไม่ไกล ชายหนุ่มหันไปมอง ก็พบตงฟางหลี่เฉินกับหลี่เหยากำลังเดินมา ท่านอา ตงฟางหงจิ้นตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตา มือซึ่งโอบภรรยากระชับแน่นขึ้นเล็กน้อย ข้าเพิ่งรู้ว่าประมุขน้อยกลับมาวันนี้ จึงรีบออกมา เสียมารยาทแล้ว ตงฟางหลี่เฉินเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ริมฝีปากยิ้มบาง ข้าก็คิดว่าท่านจะไม่ออกมาแล้ว ที่แท้เพิ่งทราบข่าวนี่เอง คนของข้าทำงานสะเพร่าจริงๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำแฝงแววติเตียนชัดเจน ตงฟางหลี่เฉินโบกมือ อย่าไปว่าคนของเจ้าเลย อาจเป็นคนของอาเองที่ลืมแจ้ง ต้องขออภัยประมุขน้อยด้วย ตงฟางหงจิ้นเอ่ยอย่างไม่ถือสา ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสา หลี่เหยามองหญิงสาวข้างกายชายหนุ่มที่นางหลงรักมาตั้งแต่เด็ก ใบหน้าอ่อนหวานฉายแววราบเรียบ ดวงตากลมหวานเจือความเกลียดชัง เหตุใดประมุขถึงพาหญิงสาวคนนี้เข้ามา หมายความว่าอย่างไร ไปเสี่ยเหมยรู้สึกถึงสายตาที่มองมา ด้วยความรู้สึกแกรงกล้า จึงหันไปมองยังหญิงสาวหน้าตางดงามข้างกายญาติสามี ดวงตากลมเชิดหรี่ลงเล็กน้อย ใบหน้าเชิดหยิ่งมองกลับไปอย่างไม่เกรงกลัว ตงฟางหลี่เฉินเบนสายตา มองร่างระหงข้างกายหลานชาย ดวงตาแฝงแววแปลกใจเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มนุ่มนวล นั่นใช่หลานสะใภ้ของอาหรือไม่ ไม่แนะนำหน่อยหรือ นางชื่อไปเสี่ยเหมย เป็นภรรยาของข้า ประมุขหุบเขากล่าวแนะนำ พลางโอบกระชับร่างบางเล็กน้อย ไปเสี่ยเหมยสัมผัสถึงความตึงเครียดของชายหนุ่มข้างกาย เหลือบมองหน้าสามีตลอดการสนทนา พลันคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับท่านอาตรงหน้า เมื่อสามีเอ่ยแนะนำตน หญิงสาวจึงปรับสีหน้านุ่มนวล พูดแนะนำตัวด้วยกิริยางดงาม ไปเสี่ยเหมยคารวะท่านอาเจ้าค่ะ หน้าตางดงามแบบนี้นี่เอง ถึงมัดใจหลานชายได้อยู่มัด คงมีพลังยุทธที่เยี่ยมยอดใช่หรือไม่ ตงฟางหลี่เฉินเอ่ยถามด้วยแววตาลุ่มลึก ไปเสี่ยเหมยยิ้มบาง ก่อนตอบอย่างถ่อมตัว คงทำให้ท่านผิดหวังแล้วเจ้าค่ะ ข้าเป็นเพียงคนธรรมดา หาได้มีฝีมืออันใด ตงฟางหลี่เฉินเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ จริงหรือ อาคิดว่าเป็นตระกูลยิ่งใหญ่ในยุทธภพเสียอีก ปกติหลานชายผู้นี้มักจะเข้มงวดเรื่องฝีมือและพลังมาก ขนาดหลี่เหยาของอาที่มีพลังยุทธแข็งแกร่ง เป็นอัจฉริยะหญิงแห่งยุค ยังไม่ถูกใจประมุขน้อยเลย ไปเสี่ยเหมยมองใบหน้างดงามของหลี่เหยาที่ฉายแววสะใจ ยามท่านอาของสามีเอ่ย นางที่มองอยู่พลันหงุดหงิดในอก ดวงตากลมเชิดวาววับ มองสบกับดวงตาดอกท้อตรงหน้า ดูท่าแม่นางผู้นี้คงอยากปีนขึ้นเตียงสามีนางแน่นอน คิดว่านางจะยอมให้ทำหรือ ฝันไปเถอะ ไปเสี่ยเหมยมองสามีที่เริ่มโมโหแทน และกำลังจะเอ่ยปาก จึงดึงมืออีกฝ่ายไว้ ดวงตากลมเชิดมองญาติของสามี ริมฝีปากบางยกยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตา เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้ากับสามีรักกันด้วยหัวใจ หาใช่ด้วยฐานะหรือฝีมือ ส่วนใครจะเพียบพร้อมอย่างไร ก็หาได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวของข้า และไม่มีวันเกี่ยวข้อง ตงฟางหลี่เฉินได้ยินน้ำเสียงติดจะไม่พอใจนั้น ก็แซงหัวเราะเบาๆ เป็นเช่นนั้นเอง ข้าคงหัวเก่ามากไป จึงคิดว่าตำแหน่งนายหญิงควรมอบแก่คนที่เหมาะสม ตงฟางหงจิ้นที่เงียบอยู่นานพลันหมดความอดทน ระวังคำพูดด้วยท่านอา ตงฟางหลี่เฉินได้ยินหลานชายกล่าวเสียงแข็งกับตนเป็นครั้งแรก ใบหน้านุ่มนวลพลันแข็งค้าง ราวกับไม่คาดคิดมาก่อน แม้แต่หลี่เหยาเองก็ยังนิ่งค้าง ตงฟางหงจิ้นเอ่ยเสียงเย็นชา หากท่านอาพูดด้วยความไม่รู้ ข้าก็ไม่ถือสา แต่อย่าให้มีครั้งหน้า เขามองท่าทางไร้คำพูดของคนทั้งสอง แล้วก็ไม่อยากสนใจอีก ข้าขอตัวก่อน ชายหนุ่มเอ่ยสั้นๆ ก่อนโอบประคองภรรยาไว้ แล้วเดินผ่านคนทั้งคู่เข้าไปยังตำหนักลู่จิว ตงฟางหลี่เฉินพลันได้สติ ปรับสีหน้าอย่างรวดเร็ว เชิญประมุขน้อยตามสบาย หลี่เหยามองตามคนทั้งคู่ด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว กำมือแน่น ตำหนักลู่จิวถูกปรับปรุงตกแต่งใหม่ จากเดิมที่เต็มไปด้วยตำราและอาวุธ ก็เริ่มมีภาพวาดตามผนัง แจกันมีดอกไม้สดใส เครื่องเรือนถูกจัดวางอย่างงดงาม ห้องนอนใหญ่ของประมุขก็ปรับเปลี่ยนใหม่ เพื่อต้อนรับนายหญิงตามคำสั่งของหลี่จิน ผืนหยกสีขาวปูด้วยพรมผืนหนานุ่ม หน้าต่างตกแต่งด้วยม่านสีอ่อนนุ่มนวล บรรยากาศอบอุ่นแต่หรูหรา เตียงนอนซ่อนอยู่ด้านในผนังห้องที่ปิดด้วยม่านผืนใหญ่สูงถึงเพดาน ผนังหยกสีขาวเจาะเป็นช่องโค้งขนาดใหญ่ แท่นที่ยกสูงขึ้นเป็นเตียงนอนปูทับด้วยฟูกหนานุ่ม ผนังโดยรอบบุด้วยกำมะหยี่ลวดลายงดงาม เพื่อกักเก็บความอบอุ่น หมอนจำนวนมากวางพิงกรอบเตียงดูน่าสบายอย่างยิ่ง เจ้าของห้องตอนนี้กำลังนั่งเกร็งอยู่บนเตียง พลางแอบมองภรรยาที่กำลังกอดอกจ้องมองมายังตนด้วยแววตาวาววับ ใบหน้าหล่อเหลามีเหงื่อซึมเล็กน้อย หลังจากไล่คนอื่นออกไปหมด จนเหลือเพียงเจ้านายทั้งสอง ไปเสี่ยเหมยก็เริ่มทำการสอบสวนสามีด้วยแววตาเอาเรื่อง หากนางไม่มาที่นี่ คงไม่รู้ว่ามีคนคอยจะแย่งสามีของตน แม่นางหลี่นั่นคือใคร ทำไมอาของสามีถึงพูดราวกับเป็นคู่มั่นท่านเสียขนาดนั้น ได้ยินน้ำเสียงไม่พอใจของภรรยา ตงฟางหงจิ้นก็รีบตอบกุมมือขาว ตอบด้วยน้ำเสียงร้อนรน ไม่ใช่เลยภรรยา นางเป็นเพียงญาติฝั่งมารดาของท่านอา ไม่เกี่ยวกับสามีสักนิด สามีไม่เคยเกี่ยวข้องกับนางแม้แต่น้อย หากไม่มีสาเหตุ แล้วทำไมคนอื่นถึงทำราวกับนางเป็นคู่มั่นของท่าน เหมือนกับข้ามาแย่งสามีผู้อื่นเสียเอง ไปเสี่ยเหมยไม่พอใจอย่างยิ่ง ตนแต่งงานเข้าพิธีถูกต้อง กลับถูกมองว่าแย่งของผู้อื่น จะไม่ให้โมโหได้อย่างไร ตงฟางหงจิ้นเห็นภรรยาเริ่มขุ่นเคือง จึงรีบปลอบด้วยน้ำเสียงเจือแววอ้อนวอน ภรรยาอย่าเพิ่งโกรธ สามีไม่มีอะไรกับนางจริงๆ ที่ไม่ได้บอกภรรยา เพราะไม่คิดว่านางมีความสำคัญที่ต้องเอ่ยถึง สามีไม่เคยให้นางเข้าพบเป็นการส่วนตัวเลย เชื่อสามีเถอะ แน่ใจนะ หญิงสาวรีตา ชายหนุ่มพยักหน้ารัว สามีสาบาน ไม่มีอะไรให้ภรรยาต้องกังวลแน่นอน สามีรักเจ้าเพียงผู้เดียว เห็นท่าทางยืนกรานของอีกฝ่าย ไปเสี่ยเหมยก็อารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังไม่อยากยกโทษให้คนตัวสูงง่ายๆ จึงตีหน้าบึ้ง ฮึ ภรรยา พอเห็นภรรยายังไม่หายหน้าบึ้ง เขาก็ยื่นมือไปลูบมือเล็ก ไล้ปลายนิ้วสะกิดมือนุ่มเบาๆอย่างง้องอน ไปเสียเหมยเชิดหน้า ไม่รู้ ภรรยางอนอยู่ ชายหนุ่มเห็นว่าอีกฝ่ายยังมึนตึง แต่สีหน้าดีขึ้นเล็กน้อย ก็ขยับเข้าไปใกล้ สวมกอดภรรยาแล้วอุ้มมานั่งตัก ภรรยาอย่าอารมณ์เสียเลย เดี๋ยวกระทบกับลูกในท้องนะ มันน่าหรือไม่เล่า ไปเสียเหมยแยกเขี้ยวทว่ายอมนั่งตักอีกฝ่ายแต่โดยดี ชายหนุ่มรีบพยักหน้าเอาใจ สามีผิดเอง เอาแบบนี้ ภรรยาอยากให้สามีทำอะไร อยากได้อะไรก็บอกสามี สามีจะตามใจหมดเลย ริมฝีปากบางบึนเล็กน้อย ไม่เอา คิดไม่ออก ไม่อยากคิดด้วย เห็นภรรยายังมึนตึง ประมุขผู้ร่ำรวยก็ไม่คิดมาก สอดมือเข้าไปในอกเสื้อ หยิบกุญแจสีทองดอกใหญ่มายื่นตรงหน้าอีกฝ่าย เอ่ยด้วยน้ำเสียงเอาใจ เช่นนั้นภรรยาไม่ต้องคิด เอากุญแจคลังสมบัติไปเปิดเลือกเองได้เลย สมบัติของสามีเป็นของภรรยาทั้งหมด ไปเสียเหมยมองกุญแจหรูหราตรงหน้า มือเล็กหยิบมาทันที ดวงตากลมเชิดหรี่ลงเล็กน้อย เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงดีขึ้นหลายส่วน จริงหรือ ไม่เอาคืนแน่นะ ประมุขหนุ่มส่ายหน้าทันที ไม่เอาคืน ภรรยาอยากได้อะไรก็หยิบมาเล่นได้ตามสบาย สามีจะคอยหามาเติมให้อีกเยอะๆ ยังมีสุสานให้ขุดอีกมากมาย สรุปแล้วที่หุบเขาโลหิตร่ำรวยขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะทำงาน แต่เป็นเพราะเอาแต่ขุดสุสานผู้อื่นใช่หรือไม่
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ